สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ รุ่น Rocky นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ หกล้อ ยางแปดสองห้า เครื่อง หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ สภาพสวยๆนะครับ ก็มีสีหัวที่มัน ก็มีรอยบ้างนะครับ ที่ว่ามันไม่สวย แต่กระบะ ยางดีนะครับ ยางดีห้าเส้นนะครับ <laughs> เครื่องดีนะครับ เครื่อง เครื่องเป็นหก บี จี หก บี จี นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเปิด ไฟแป๊บหนึ่ง โอเค น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ อันนี้ติดเครื่องมาแล้วนะครับ เครื่อง หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวรถเป็น เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ ยางก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันเปื้อน ฝนมันตกนะครับ ก็เป็นกระบะคอกนะครับ สูงอยู่ ยาวห้าเมตรห้าสิบ เดี๋ยวดูคัสซีกันนะครับ นี่ครับคัสซี เป็นคัสซีนอกนะครับ ถังน้ำมัน ยางหลังก็ยังดีๆอยู่นะครับ ตัวคัสซีก็สวยๆ ยาง ยางมีด้อยอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ ใช้งานได้ดีเลยรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับ และแรงด้วย นี่ครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ สภาพสวยๆเลย รถเขาวิ่งงานอยู่นะครับ เป็นไงครับ บังฝุ่น ตามกระแสเลยนะครับ บังฝุ่น <laughs> บังฝุ่นยื่น ยื่นมาประมาณห้าเมตร เฮ้ย ห้า ห้าเซน <laughs> ไม่ใช่ห้าเมตร พูดผิด คัสซีสวย ยางดีนะครับ นี่นี่นี่ต้องเห็น นี่เลยยาง ดอกลึกๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่ายางปีอะไรนะ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง ยางปีอะไรเนาะดูตรงไหนเนี่ย อ่า หาไม่เจอ นี่ครับ ดูคัสซี เบรกกิฟฟี่นะครับ เครื่อง หก บี จี แรงนะครับเครื่องตัวนี้ประหยัดด้วย รถล่อง คันเร่งอันนี้คันเร่ง ดูอัตราการเร่งนะครับ เร่งแบบติดๆเลยนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย หัวเก๋งก็ยังโอเคอยู่นะครับดีๆอยู่แต่ก็จะมีสีบ้างสีมันไม่ค่อยสวยสีที่มันกระเทาะมีหลายจุดอยู่นะครับ เดี๋ยวหัวลงแป๊บนะครับ เดี๋ยวหัวลงให้ดูภายใน ภาษีสามสิบกันยาหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาหัวลงแป๊บนึงครับ โอเคฝนมันตกนะครับเอาหัวลงเรียบร้อย เดี๋ยวดูสีนะครับสี มันก็ไม่ค่อยสวยแต่สีอะ ดูภายในก่อนปึ๊บภายในก็โอเคเลยครับสวย ได้ไงสีที่ผมบอก มองเห็นไหมเออเออ นี่สีมันสีมันกระเทาะนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะเบอร์ไม่มีขาด พื้นนี่เหมือนเจ้าของเขาจะเจ้าของเก่าเขาจะน่าจะทำมาใหม่นะครับ พื้น พื้นใหม่หมดเลยนะครับทั้งคัน พวงมาลัย power นะครับแต่ไม่มีแอร์ แล้วก็มีตำหนิอีก ก็เข้ามาดูมาคุยกันได้นะครับราคา จะให้ทำอะไรก็ให้บอกเดี๋ยวจัดการให้ครับนี่ครับตำหนิ แผงอันนี้ เราก็ยังไม่ได้ซื้อมาใส่ กับกระจก แผงข้างประตูมีขายนะครับแต่ยังไม่ได้ซื้อมาใส่เฉย ที่เหลือทุกอย่างก็โอเคหมดเบรก เบรกจิฟฟี่ แป้นแป้นจิฟฟี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ พื้นนี่ใหม่ทั้งคันนะครับพื้น พื้นเนี่ยใหม่ทั้งคัน เกียร์เข้าง่ายปกตินะครับ โอเคจะดูตอนขับนะครับ ระบบเบรกเป็นไง
ดีมาก
โอเค ระบบเบรกดีนะครับ แต่ไม่มีแอร์นะครับ แอร์ไม่มีพวงมาลัย power แอร์ไม่มี คันนี้ก็ขายอยู่ในราคาสองแปดห้านะครับ สองแปดห้าสนใจมาดูรถได้ที่คลองห้า คลองหลวงปทุมนะครับ หรือโทรติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ครับ เบอร์ผมเองโทรมาได้เลย ไพโรจน์ครับ สนใจมาดูรถมาคุยราคากันได้นะครับ รถได้ไปก็ใช้งานได้เลย พร้อมพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนนะครับ ซื้อไปก็ สิ่งที่ไม่มีก็คือใบปัดน้ำฝนอีกอย่างหนึ่งเออลืม ยังไม่ได้ใส่ กับแผงประตู ใบปัดน้ำฝนแผงประตู ทุกอย่างปกติหมดครับที่เหลือ ใช้งานได้เลย รถวิ่งงานอยู่ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูรถได้ที่คลองห้าคลองหลวงปทุมธานีครับ สนใจโทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ไพโรจน์ครับ ครับ สวัสดีครับ